ทรัมป์บอกว่ามันจะโทรมาเคลียร์กัมพูชากับไทยทรัมป์มีอำนาจขนาดนั้นได้เลยเหรอแม่ มันโทรมาตั้งหลายรอบแล้วนี่ มันโทรมาทุกนายกรัฐมนตรีเลย ล่าสุดเนี่ย เสี่ยหนูมันก็โทรมันโทรอีตุ้งติ้งตอนสมัยอีตุ้งติ้งมันก็โทรตอนสมัยอีตุ้งติ้งออกไปแล้วก็อี อีอีคุณพี่ภูมิธรรมเป็นมันก็โทรมันโทรตลอดแหละ มันเป็นอย่างนั้นแหละมันก็โทรตลอดแหละ มันบอกจะโทรอีกแล้วเหรอสโมสรฟุตบอลบาเยิร์นมิวนิกเยอรมนีอะไรของมึงวะ สวัสดีทุกคน เธอล่าสุด สามแสนซิมการ์ด ค่ายโทรศัพท์ กี่ค่ายก็ไม่รู้ ปล่อยไปได้ยังไง ล่าสุดตำรวจไปจับกุม ซิมการ์ดเธอรู้หรือยังว่าซิมการ์ดค่ายอะไร เธอรู้ยัง ไม่มีใครดีเลย ฉันถึงบอกว่าทุกคน ตอนนี้นะ ซิมโทรศัพท์ก็ดีอินเทอร์เน็ตบ้านก็ดี บริษัทโทรคมนาคมที่ควบรวมระหว่างกสท กับ ที โอ ที หรือว่าองค์การโทรศัพท์เก่าของบ้านเราอะ ปัจจุบันมันคือ เอ็น ที เธอย้ายค่ายไปใช้ เอ็น ที กันได้เลยเปลี่ยนซิมไปใช้ของซิม เอ็น ที ได้เลย เบอร์เดิมแต่เปลี่ยนซิมได้ เบอร์เดิมแต่ย้ายค่ายได้ สามารถทำได้หมด แล้วซิมที่ชอบซื้อกันผ่านออนไลน์อ่ะปัจจุบันกลายเป็น ซิมสแกมเมอร์ทั้งนั้นแล้ว แล้วอีบริษัทอะไรก็ตามแต่เสือกคือแบบคือเรื่องซิมนี่นะเวลาลงทะเบียนอ่ะมันจะต้องสแกนหน้า มันจะต้องมีการใช้บัตรประจำตัวประชาชน เวลาซื้อซิมใช้อ่ะ แต่ปรากฏมันจะมี อีพวกแก๊ง ที่ร่วมขบวนกับสแกมเมอร์ ขายซิมให้เขาประมาณ สามแสน กว่าซิมจับได้ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของตำรวจกำลังสอบสวนค่ะ รวมทั้งกรณีค่ายโทรศัพท์ที่ปล่อยเน็ตให้กับเขมรใช้ จนกระทั่งฉ่ำเลยเนี่ยก็กำลังอยู่กระบวนการสอบสวนค่ะ โทษสูงสุดคือการถอนใบอนุญาตแต่ตอนนี้กสทช.ก็ ไม่รู้จะถอนหรือไม่ถอนค่ะเห็นเงียบไปเลย ไม่รู้ใครไปดักปากหรือใครไปตบปากประธานกสทช.เห็นตอนแรกเนี่ยกากันอยู่ประมาณ สองสาม วันล่าสุดเงียบไม่รู้ว่าไปโดนอะไรปิดปากเข้านะคะ ทำไมดูเงียบไม่กระตือรือร้นเหมือนวันแรกงงมาก งงมากเลยค่ะพณท่าน พณท่านพวกกสทชนะคะทำไมเงียบจังเลยอะคะ โดนอะไรไปปิดปากไว้เหรอคะทำไมถึงเงียบควรจะต้องลุกขึ้นมาพูดแล้วก็สู้แทนผู้บริโภคและประชาชนสิคะ งงมากเลย งงมากเลยอะ ประเทศเรานี่มันลำบากเนาะ ไอ้พวกที่ผลิตไฟก็ขายไฟให้เขมรราคาถูก ประเทศไทยแม่งใช้ไฟแพงกว่าเขมร ไอ้พวกผลิตไฟก็ขายไฟถูกให้กับเขมร ขายไฟ ไอ้พวกได้สัมปทานโทรศัพท์ก็ขายเน็ตให้กับเขมร ไอ้พวกนักการเมืองสแกมเมอร์ก็ไปร่วมมือกับเขาขายชาติ ก็แปลก แปลกเหลือเกินเรื่องของชาวบ้าน แปลกเหลือเกินแต่ละเรื่องโอ๊ย ซึ่งเรื่องนี้ดร.มัลลิกาก็ เห็นด้วยนะ คืออย่างนี้ มันมีช่วงหนึ่งที่ สภาทั้งสสเลยอ่ะ ช่วยกันเขียนกฎหมาย เกี่ยวกับบำนาญเพราะเขาเห็นว่า พวกข้าราชการเนี่ย พอเกษียณราชการแล้วอ่ะก็ได้กินบำเหน็จบำนาญกันรับราชการสามสิบปีสี่สิบปีได้กินบำนาญกัน พอพ้นเกษียณออกไปได้กินบำนาญหมื่นห้าหมื่นแปดอะไรประมาณนี้ต่อเดือนเหมือนกับพวกศิลปินแห่งชาติเนี้ย แม้เกษียณไปแล้วพอได้เป็นศิลปินแห่งชาติก็จะได้รับบำนาญประมาณเดือนละหมื่นเอ่อเดือนละหมื่นสองหมื่นต่อเดือนเงี้ยเหมือนอาจารย์อีกหลายท่านที่เป็นศิลปินแห่งชาติเขาจะได้รับบำนาญ เหมือนเบี้ยนะคะ อันนี้จะเป็นแบบ ระเบียบ ของทางกระทรวงวัฒนธรรมแล้วก็ส่วนกฎหมายของเอ่อข้าราชการ ทีนี้มันก็มีอยู่ยุคหนึ่งค่ะสสในสภาก็รวมตัวกันเขียนกฎหมายจ่ายบำนาญให้กับตนเอง ก็คือ เป็นสสสองปี แม้ว่าต่อไปไม่ได้เป็นแล้วแต่ถ้าเกิดเป็นครบสองปีอ่ะเป็นสสเจ็ดปีรับบำนาญ ห้าหมื่นห้าพัน บาท เป็นสสสิบเอ็ดปีรับบำนาญ ห้าหมื่นแปดพัน กว่าบาท ถ้าเป็นสสสิบห้าปีได้รับบำนาญ หกหมื่นแปดพัน บาท ถ้าเป็นสสยี่สิบปียาวนานรับบำนาญ เจ็ดหมื่นเก้าพัน กว่าบาท นี่คือบำนาญ ของคนที่เป็นสส เขาเขียนกฎหมายไว้แบบนี้เลยล่าสุดก็มีพวกข้าราชการที่เกษียณไปแล้วอ่ะเขาเห็นรายละเอียดของกฎหมายเขาก็เลยแบบ ไปแซะ ว่าพวกสมาชิกสภาสสอ่ะไปรวมหัวกันออกกฎหมายให้เบี้ยบำนาญตนเองออกเป็นกฎหมายเลยจ้า อุ้ยรีบยกมือโหวตกันใหญ่เลย อืม ตอนนี้ก็เลยมีคนมารณรงค์ ให้ยกเลิกกฎหมายบำนาญสสด้วยเถอะ เพราะปกติเงินเดือนสสอ่ะเวลาได้เป็นเนี่ยมันก็สูงอยู่แล้วคือแสนสอง เงินเดือนสสแสนสอง เงินเดือนนายกสองแสน สองแสนกว่า ยังไม่นับเบี้ยประชุมอะไรต่างๆที่บางทีต้องได้รับ คุณเห็นด้วยหรือไม่กับการที่มีการรณรงค์ให้ยกเลิกบำนาญสส คุณเห็นด้วยหรือไม่ใครเห็นด้วยกดหนึ่ง
จริงๆไม่ได้เก่งแต่ปากนะคะฝีมือฝีมือในการทำงานก็ดี ฝีมือฝีมือในการทำงานก็ดี
กระทะทีฟาล
<coughs> สวัสดีค่ะทุกคน ตึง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  เอาทุกคนเดี๋ยวเราจะต้องลงไลฟ์ก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะเจอกันเร็วขึ้น เพราะเดี๋ยวดรมัลลิกาตั้งใจพรุ่งนี้จะตื่นสักสิบโมง แล้วก็จะไปว่ายน้ำก่อนแล้วเดี๋ยวอาจจะเจอกันเร็วขึ้นก็คืออาจจะเจอประมาณสัก เที่ยงก็จะมาขึ้นไลฟ์แล้ว ขอบคุณค่ะทุกคน See you tomorrow นะคะ อยากทราบว่าอะไรนะ อะไรตอบคำถาม ดรคะอยากทราบว่าพ่อ คุณหนูตุ้งติ้งถ้าพักโทษออกมาแล้วต้องกลับ เข้าไปอีกไหมคะ <coughs> ถ้าพักโทษออกมาแล้ว ถ้ามีคดีไหนที่ตัดสินใหม่ก็ต้องกลับเข้าไปใหม่ มันมีคดีที่ยังไม่ตัดสินอีกหลายคดีไง แต่คดีที่เข้าไปแล้วแล้วปรากฏว่า มีการขอนู่นขอนี่ขออะไรต่างๆถ้าครบตามขอได้เพราะว่าเขาอายุเจ็ดสิบกว่าแล้ว ก็อาจจะเป็นไปได้ที่จะออกมาแต่ถ้าเกิดมันมีคดีที่ตัดสินใหม่ ก็จะต้องนับใหม่ โอ้ยมึงออกมารอบนี้ไม่อยู่หรอกประเทศไทย คงแจ้นไปอยู่ต่างประเทศแล้วล่ะ <laughs> สร้างเมืองใหม่อยู่แล้วล่ะ โอ้ยกดหนึ่งมาเพียบ มันเยอะมาก ครูที่ทำงานมาสามสิบปีบำนาญได้ไม่ถึงสามหมื่นบาท ข้าราชการมันเยอะไง สวัสดีค่ะทุกคน โอเค เดี๋ยวเจอกัน นะคะ เดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ